ในช่วงนี้นะคะประเทศไทยมีหลายเวทีที่พูดคุยกันในเรื่องที่ว่าจะพาบ้านเมืองเดินต่อไปอย่างไรในความขัดแย้งที่ยืดเยื้อนะคะหนึ่งในเวทีที่เกิดขึ้นก็คือเวทีรับฟังความคิดเห็นที่จัดโดยกลุ่มกปปส.เมื่อวันเสาร์ค่ะนอกจากทางแกนนำและกลุ่มตัวแทนต่างๆที่ได้สื่อสารกับสังคมผ่านสื่อต่างๆไปแล้วนะคะก็ยังมีเสียงจากผู้เข้าร่วมเวทีหลายคนซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นตัวแทนของกลุ่มใดๆพยายามบอกว่าพวกเขานั้นต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรนักข่าวพลเมืองก็ได้เก็บบางเสียงเหล่านั้นมาฝากกันค่ะ
บรรยากาศการเมืองในช่วงนี้คึกคักเป็นพิเศษ เวทีพูดคุยเสนอความคิดเห็นเกิดขึ้นหลายแห่ง หนึ่งในเวทีที่สังคมสนใจ คือเวทีรับฟังความคิดเห็น ซึ่งจัดโดยคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือกปปส เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา หลายคนเดินทางมาที่นี่ด้วยหวังว่าจะแสดงความคิดเห็นและเสนอแนวคิดต่อการเดินไปข้างหน้าของประเทศไทย วาสนาละอองเงิน เดินทางมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อเวทีแบบนี้เป็นครั้งแรก เธอบอกว่าอยากเห็นการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง และสภาประชาชนที่คนมีส่วนร่วม
เพราะยังมองว่าในเมืองไทยยังมี เอ่อคือกฎหมายเนี่ยยังมีช่องว่างก็คือยังเลือกปฏิบัติค่ะ ยังมีการเลือกปฏิบัติมีช่องว่างตรงนี้จึงทำให้คนที่ทำผิดแล้วจะจะยังคงแบบไม่ไม่ไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำ ฉะนั้นจึงอยากจะเสนอให้มีกฎหมายที่จริงจังเพราะรู้สึกว่าสภาประชาชนนี้เขาให้ให้ความสำคัญกับประชาชนปวงชนชาวไทยทั้งหมดคือให้ความสำคัญจริงและถ้ามีอะไรก็มาคุยกันมีปัญหามีข้อเสนอแนะเพื่อได้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ของเราได้โดยตรง
ไม่เคยรับรู้ปัญหาที่แท้จริงเลยไม่เคยลงไปสัมผัสเลย
ส่วนวัฒนทรัพย์งามจินดาโชค ซึ่งมีอาชีพขายข้าวแกงในกรุงเทพ
นะครับ
เขามองว่าหากต้องปฏิรูปเพื่อแก้ปัญหาเรื่องปากท้องของประชาชนแล้ว เรื่องราคาผลผลิตทางการเกษตรก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
ที่เน้นภาคเกษตรเพราะอะไรเพราะเป็นคนขายข้าวแกง ส่วนใหญ่ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยราคาในตลาดมันแพงมากแพงกว่าราคาที่เกษตรกรได้รับแล้วก็ตั้งแต่มีรัฐบาลมายังไม่เคยมีรัฐบาลไหนที่จะมาคิดว่าจะมาแปรรูปภาคเกษตรให้ มีมูลค่าทางตลาดได้สูงขึ้นนอกจากว่าตัวเกษตรกรที่คิดเองแต่มันไม่มีคนคอยส่งเสริม วันนี้ก็เลยมามาขอเสนอด้านนี้
หลายคนสะท้อนว่าในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ พื้นที่สำหรับคนธรรมดาธรรมดา ซึ่งได้รับผลจากนโยบายรัฐเป็นสิ่งสำคัญ
ประชาชนจะรู้ว่า สิ่งที่เขาต้องการคืออะไร แล้วสิ่งที่รัฐบาลปฏิบัติคืออะไร แล้วก็เอาความคิดต่างนั้นน่ะ มา ถกกันว่า ในความคิดต่างของคุณน่ะมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง แล้วของฝั่งนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง แล้วก็มาเปรียบเทียบกัน คือต้องเปิดใจกว้างยอมรับทั้งสองฝ่ายเพื่อที่จะแก้ปัญหาค่ะ
แม้จะยังไม่สามารถหาทางออกให้กับบ้านเมืองในทันที พวกเขาก็หวังว่าการมาร่วมเวทีเช่นนี้จะช่วยให้พวกเขาได้ยินและเข้าใจเสียงอื่นๆเพิ่มขึ้นด้วย รวิศดาธรรมวงศ์ นักข่าวพลเมือง รายงาน